โอเคครับ
ครับวันนี้เป็นโอกาสดียิ่งนะครับได้มาชิม ที่ว่าเนื้อท้องปลาบึกสยามนะครับ ที่บ้านสวนนะครับที่ KS Garden นะครับ ก็ นั่งชิมอยู่สักพักละนะครับ ถ้าคิดภาพคนที่ชอบกินขาหมูเนี่ย มันคือคากิล้วนเนาะไม่ติดมันครับไม่มีมันแล้วก็ไม่ได้กลิ่นคาวเลยนะครับเป็นกลิ่นเนื้อปลา ทั่วไปแล้วก็หนึบหนึบหนึบนะครับ ซึ่ง ท่านอาจารย์เรียนว่าเป็นแหล่งรวมของโอเมก้า ชั้นดีแล้วก็ ไม่มีไขมันแน่นอนนะครับรสชาติดีนะครับ แล้วก็ เนื้อสัมผัสดีมากนะครับคือ กัดไปเนี่ยถ้าเรากินท้องปลาทั่วไปเนี่ยเรา จะได้กลิ่นของไขมันหรือกลิ่นคาวปลาว่างั้นเถอะ แต่อันนี้ไม่ได้กลิ่นเลยครับเป็นเนื้อปลาจริงๆซึ่งถ้าอาจารย์ไม่บอกก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้อท้องนะ <laughs> เป็นคิดว่าเป็นเนื้อส่วนอื่นนะครับเพราะว่า ความพิเศษที่อาจารย์บอกก็คือโอเมก้าใช่ไหมครับเป็นไขมันดีแล้วก็ได้คอลลาเจนไปในตัวด้วยครับผม
ก็